สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคน สวัสดีลูกค้าทุกทุกคนทุกคนทุกคน วันนี้เป็นการไลฟ์ เขาเรียกว่าไลฟ์ ครั้งที่สองของกาโตะพี่หลวงกาหลวงพี่กาโตะพี่หลวงกาโตะ นะก็ถือว่าวันนี้ก็ขอบคุณกำลังใจ 7,000 กว่าท่านนี่เสียงไม่ได้หายครับเสียงไม่ใช่หายนี่เสียงมันอยู่นี้ไม่จำไปไหน เสียงไม่ไปไหนน้องมันอยู่เนี้ย วันนี้หลายคนเรียกร้อง เพราะว่าหลังจากที่วันที่แล้วโอ้โหดังมากข่าวออกกระจงกระจายนี่ขอบคุณพี่สื่อมากขอบคุณสื่อทุกคนทุกท่าน ก็ได้รับเสียงตอบรับ เป็นปรากฏการณ์ที่แปลกมาก2 นาทีขนมทองม้วนขายหมดเลย ขนมทองม้วนขายหมดเลย200 ถุง และอีก4 นาที ขนมกล้วยไข่เคลือบน้ำผึ้ง หมดเลย400 ถุง อันนี้ต้องขอบคุณมากต้องเพิ่มออเดอร์ แล้วก็หาทีมงานหลังบ้านมาช่วยกันพี่น้องเอาไม่ทัน ทีมงานหลังบ้านมาช่วยกัน หาคนนั้นคนนี้มาช่วยแพ็คของโอ้โหทีมงานแล้วก็ได้ขนส่งเคอรี่ขอบคุณมากๆด้วยนะครับ ที่ก็ช่วย support ของพี่หลวงกาโตก็ขอบคุณมากๆ ก็500 กว่าออเดอร์ส่งเรียบร้อยนะครับ ก็คือสิ่งหนึ่งที่มีความสุขก็คือ เรามองสิ่งแรกเลย สิ่งแรกที่เราต้องเห็นว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดให้กับลูกค้าคือ กำไร <laughs> อันนี้เอาสวัสดี มาแล้ว 10,000 คน 10,000 คนมาแล้วขอบคุณมากสวัสดีดนตรีมา โรยเพลงนี้ ใกล้หมดแล้วนะครับ ตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับตอนนี้ไป เกือบจะหมดแล้วนะ ผมให้แค่250นะครับวันนี้
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้ว
ตบมือ นี่ขอบคุณมากขอบคุณมากกี่นาทีไม่ถึง2 นาทีอ่ะไม่ถึง2 นาทีขอบคุณมากขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับขอบคุณทุกคนทุกท่านไม่ถึง2 นาทีนะ วันนี้ โอ้โห ตายเลย สุดยอดเลยอันนี้บอกก่อนนะดีใจกว่าครั้งแรกอะเร็วมาก เอายังไงดีอะ
มีคนคอมเมนต์ว่าขอเพิ่มอีกได้ไหม
ก็เพิ่มแล้ว
พิมรี่พายมาดู
พิมรี่พาย สวัสดี <laughs> สวัสดีพี่พิมรี่พายทุกคนทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ ทุกคนฟังหลวงพี่ให้ดีนะพี่หลวงก็ดีนะ เอาอย่างนี้ผมให้เลยอย่างนี้ดีกว่า วันนี้ผมให้ในฐานะที่ว่า200เท่าไหร่นะ250หมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วหมดแล้ว
ผมให้เพิ่มเลยวันนี้เอายอดเต็มๆเลยนะเอาทุกคนจดเลยนะเตรียมพร้อมเลยนะเดี๋ยวเราจะก็เรียกว่าตุนออเดอร์ให้เลยเราจะไปขอออเดอร์จากทางโรงงานของเราเลยแล้วส่งให้เขาไปอีก 445 ถุง รวมไปเลยนะครับ 445 ถุงตัดยอดเลยวันนี้ให้ขนมกล้วยไข่เคลือบน้ำผึ้ง445 ออเดอร์ 445 ถุงใครพร้อมใครได้เอาเลยครับพิมพ์เลยครับ G2 ราคา139 บาทครับ
อกหักไม่กล้าบอกผัวไม่กล้าบอกผัวไม่กล้าบอกผัวกลัวต้องหลบตีต้องหลบตีและต้อง
พิมพ์เลย
หมดแล้วครับหมดแล้วครับ
หมดแล้ว
หมดแล้วเต็มแล้วครับ
จริงเหรอ
หมดแล้วครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากเลยครับอันนี้เป็นกำลังใจของผมนะครับพี่ฟังผมดีๆนะพี่นะหนึ่งโอกาสที่มอบให้เท่ากับหนึ่งการเริ่มต้นใหม่ชีวิตใครหนึ่งสักคนอันนี้ผมขอบคุณมากๆเลยผมดีใจมากผมไม่มั่นใจในตัวเองหรอกว่าผมจะขายได้ถึงขนาดนี้ ขอบคุณ พี่สาวพี่พิมรี่พายเข้ามาดูในนี้กำลังใจของน้องนะกำลังใจของผมนะครับพี่ขอบคุณมากๆที่มาชมนี่คือหนึ่งกำลังใจเหมือนกันที่เข้ามาชมขอบคุณมากนะครับพี่พิมรี่พายขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับสินค้าตัวแรกของเราไปแล้วนะวันนี้นะหมดแล้วนะหมดแล้วนะครับกล้วยไข่เคลือบน้ำผึ้งของหลวงพี่กาโตะพี่หลวงกาโตะหมดแล้วนะครับขอบคุณตบมือ ตบแรงๆขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆนะครับปลาดุกร้านเนี่ยที่ผมบอกว่ามันแปลกก็คือพอหลังจากเอาไส้ทุกอย่างออกหมดต้องพาไปตาก กรรมวิธีของมันคือไม่ได้ว่าตากแดดเดียวสองแดดเขาตากทั้งหมด5แดด5แดด บางทีก็พลิกซ้ายมั่ง บางทีก็พลิกขวามั่ง บางทีก็หันตูดไปให้แดดมั่ง เขาจะเอาตูดไปให้แดด เพราะปลาเนี่ยมันจะมีตูด เขาหันตูดไปให้แดด แต่ถ้าทางที่ดีอย่าหันไปให้มันแดด หันหลังมาให้กันดีกว่ามันจะดูดีนี่คือพี่หลวงกาโตะพูดอะไร บ้าหมดเลยอันนี้ฟังนะครับเตรียมพร้อมนะครับเตรียมพร้อมปลาดุกร้าของพระของพี่หลวงกาโตะ ถุงนี้นะครับผมให้ ทุกคนฟังว่า300 กรัมนะครับ300 กรัมนี่ก็คือหนักนะแล้วเกิน300 กรัมด้วยแล้วเราเลือกแต่ปลาไซส์ใหญ่ๆหมดเลยไซส์พอไซส์แม้มันหมด ฟังนะไซส์พอมัน ไซส์แม้มันแต่ไม่มีไซส์แม้มึง อันนี้ มันมีแต่ไซส์พอมันกับแม้มันไม่มีไซส์แม้มึง สวัสดีครับพี่ครับ
เอาสวัสดีครับ
อ๋อพี่อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ช่างกลางครับ
โอ้อยู่ฉางกลางอยู่ตรงไหนของฉางกลางครับ
ครับ อยู่ตรงไหนอยู่ตรงเข้าเมนเลยครับ
อ๋ออยู่คอเมนคอเมนนี่ดังมาก
ครับ มาครับ
เฮ้ยดังมากเลย
ครับ
ในเมืองคอนนี่ดังมดเลยแล้วคอเมนนี่ชัดเจนมดพี่สั่งพี่เจ้าสั่งอะไรไปกันเดียว
สั่งไงไรเหรอสั่งไงไอ้กล้วยไข่อบน้ำผึ้งแหละกาน้องตงมวนแต่ไม่ทันน้องตงมวน
อ๋อถ้าไม่ท่านสมมติหนึ่งว่าสั่งไอ้นู้
สั่งไงเลย
สั่งทองลูกแม่ คือเล่นอะไรก็ไม่เล่นเล่นบาบาไปด้วยกันนะเลย สั่ง ทีนี้ผีสั่งไปแล้วต้องผีโอนนับตอนต้นต้องหลงล่วงไม่รู้โยอะไรให้ก็เลยตัดสินใจว่านั้นเอาน้ำพริกปลาทูตาแดงให้กับพี่ดีกว่า
ได้โอเค
เป็น นี่พี่นี่ผิวนี่นี่นี่แต่ไหนมือนี่นี่แต่เห็นมือไหมนี่มือนี่ไม่เห็นมือยังโอ้ไม่เห็นเลยนะคุยตัวทับแต่เห็นเรือมือนะพี่นะอันนี้คนหนังกวางเสียงผีนี่เป็นช่องมือนะนี่คนหนังกวางผีอยู่มัน
คุณ เลยลูก โอ้
โอ้ต้องผีติดตามอดีตพระกาโตเด็กคนนั้นผีติดตามมันนั่นยัง
โอ้ติดตามอยู่ตลอดเลยชอบ
ได้หมดเลยนะพี่นะ
มันมึงปลื้ม้ไงอย่างให้กำลังใจเหมือนเดิม
โอ ขอบคุณ เฮ้ยชื่นใจมากเลยขอบคุณมากพี่นะ
ใช่
พี่ดูแลสุขภาพให้ดีนะพี่นะ
ครับ
กินข้าวกินปลากินในหมดกินทุกอย่างกินในเม็ดแล้วถึงอันนี้จะใกล้หมดเลยผมใกล้หมดเลย ถ้าพี่กินนี่เราก็ใกล้หมดนะขอบคุณพี่มังนะพี่เต้านะ
ครับ
ควัก
ไอ้น้องว่องไข่ดีนะ
ครับขอบคุณมากพี่เจ้าอย่าทิ้งกันนะพี่นะ
ครับครับไอ้ได้ติดคุณแล้วลูก
ขอบคุณมากขอบคุณมากค่ะขอบคุณพี่ว่างไหมช่วยเอิญโอนตังให้สักหมื่นก่อน <laughs> ของเรานะครับทองม้วนเคลือบมะพร้าวกล้วยไข่เคลือบ น้ำผึ้งปลาดุกรักพระ ปลาดุกรักหลวงพี่กาโตะหรือพี่หลวงกาโตะหมูฝอยเส้นทอดอบกรอบหมดทุกอย่างเลยนะครับเตรียมพร้อมทีมงานทุกคนทุกท่านขอบคุณทีมงานมากขอบคุณทีมงานเอดมินทุกท่านขอบคุณแม่ครัวขอบคุณทุกคนจริงๆขอบคุณที่ขาดไม่ได้คือผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีทุกคนทุกท่านที่ช่วยสนับสนุนและที่สำคัญที่สุดคือกำลังใจที่นั่งดูอยู่ตอนนี้ขอบคุณพี่พิมรี่พายที่นั่งชมอยู่ขอบคุณผู้หลักขอบคุณ ผู้สนับสนุนทุกคนทุกท่านโดยเฉพาะ วันนี้ขอบคุณแหม่ขอบคุณพี่ๆขอบคุณลูกค้าที่ให้กำลังใจผู้ที่แอปมาและผู้ที่แชร์ขอบคุณมากครับเดี๋ยวไม่กี่วันจะมากันอีกมาหัวเราะนะครับผมเป็นความสุขให้กับทุกคนที่อยู่ในหน้ากล้องถึงแม้ว่าวันนี้ผมมาอยู่เป็นพ่อค้าแต่ในอาชีพพ่อค้าผมจะทำให้ทุกคนเห็นว่าความสุขมันก็เกิดขึ้นได้ขอบคุณทุกคนครับเดี๋ยวก็เจอกันใหม่ครับฝากกดตามกดไลค์กดติดตามซับสไครต์ด้วยนะ